สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับทางด้านอิลยา โพทานินรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเอกชนฟอเรสของรัสเซียได้ออกมาประกาศผ่านคลิปวิดีโอนะครับที่เผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียในช่องเทเลแกรมระบุว่าจะมีรางวัลตอบแทนสำหรับการทำลายเครื่องบินรบ F-15 และ F-16 โดยรางวัลสำหรับเครื่องบินที่ยิงตกลำแรกจะมีมูลค่า 15 ล้านรูเบิลหรือว่าตีเป็นเงินไทยนั้นราวๆกว่า 6 ล้านบาททั้งนี้ในช่วงก่อนหน้าทางด้านโพทานินได้เคยมอบรางวัลเช่นนี้ให้กับกองทัพรัสเซียสำหรับรถถังตะวันตกแต่ละคันที่ถูกทำลายนอกจากนี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญก็ต่างแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเครื่องบินรบ F-16 เหล่านั้นจะถูกรัสเซียทำลายในลักษณะเดียวกับบรรดารถถังของชาติตะวันตกขณะเดียวกันยูเครนและสาธารณรัฐเช็กก็ได้ทำข้อตกลงที่จะเริ่มดำเนินการผลิตปืนไรเฟิลแบบจู่โจมและส่วนประกอบกระสุนร่วมกันภายในยูเครนโดยทางด้านนายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวของยูเครนได้กล่าวในการแถลงข่าวว่าเราได้มีการหารือเกี่ยวกับการจัดหาอุปกรณ์ประเภทใหม่ให้กับกองทัพยูเครนร่วมกับนายกรัฐมนตรีปีเตอร์เพียลาแห่งสาธารณรัฐเช็กโดยเป็นการหารือเกี่ยวกับการฝึกอบรมและการฟื้นฟูกองทัพยูเครนรวมถึงโครงการใหม่ๆในอุตสาหกรรมการทหารอีกด้วยเดนิส ชไมฮาวกล่าวว่าเราได้มีการลงนามในข้อตกลงที่สำคัญ2ฉบับในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศโดยจะมีการสร้างโรงงานผลิตกระสุนแห่งใหม่ในยูเครนข้อตกลงดังกล่าวเป็นการลงนามระหว่างบริษัทเซสเลอร์แอนด์เบลลอสซึ่งเป็นหน่วยผลิตกระสุนของสาธารณรัฐเช็กกับทางด้านยูโครไบรอนเซอร์วิสหน่วยงานของยูเครนทั้งนี้มีการคาดว่ากระสุนปืนใหญ่ประมาณครึ่งล้านนัดจะถูกส่งมอบให้กับยูเครนในปี 2024 โดยสาธารณรัฐเช็กซึ่งได้ใช้เงินสนับสนุนจากประเทศสมาชิกนาโต้และพันธมิตรเพื่อจัดหากระสุนในส่วนนอกยุโรปด้วยด้านจาน่าเซอร์โนโควารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสาธารณรัฐเช็กก็บอกว่าส่วนหนึ่งของการผลิตและเจ้าหน้าที่จะทำงานจากสาธารณรัฐเช็กส่วนยูเครนจะเป็นผู้รับผิดชอบด้านการพัฒนานอกจากนี้สาธารณรัฐเช็กนั้นยังมุ่งเน้นไปที่การฝึกทหารยูเครนให้ด้วยทั้งนี้สาธารณรัฐเช็กเป็นพันธมิตรภายในสหภาพยุโรปและนาโต้ที่มั่นคงของยูเครนและได้ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและด้านการทหารแก่ยูเครนเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามสิ่งที่ยูเครนเผชิญอยู่ตอนนี้นั่นก็คือทรัพยากรอาวุธที่ไม่เพียงพอและยูเครนพยายามร้องขอจากชาติพันธมิตรมาโดยตลอดล่าสุดนั้นยูริดาซี่ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนได้ออกแถลงการระบุว่าเรากำลังมองหากำลังสำรองภายในประเทศเพื่อจัดหากระสุนให้แก่ทหารยูเครนเราเข้าใจว่าทุกวันนี้กระสุนทุกนัดขีปนาวุธและกระสุนปืนล้วนมีความสำคัญในสนามรบดังนั้นแทนที่จะมีการจัดหากระสุนเราจะกลับมากำจัดศัตรูแทนโดยทางด้านกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้ส่งคืนกระสุนขนาดต่างๆไปเป็นจำนวนมากให้แก่กองทัพยูเครนซึ่งกระสุนเหล่านี้ช่วงก่อนหน้าความขัดแย้งจะเกิดขึ้นพวกมันได้ถูกโอนไปเพื่อกำจัดมาแล้วและตอนนี้กระสุนดังกล่าวนั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นกระสุนปืนใหญ่และกระสุนปืนขนาดเล็กกำลังได้รับการตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะส่งมอบให้กับกองกำลังยูเครนในแนวหน้าต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ